รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ 1 ของนายรังสรรค์ ชำนิยันต์ ผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลกู่แก้ว ตั้งอยู่หมู่ 5 ตำบลบ้านจีด อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประวัติส่วนตัว นายรังสรรค์ ชำนิยันต์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกู่แก้ว เกิดเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2506 อายุ 59 ปี บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2529 อายุราชการ 36 ปี ย้ายมาดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 เลขที่ตำแหน่ง 7803 อันดับคศ3 วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษาสูงสุด ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา ข้อมูลทั่วไป จำนวนบุคลากรและนักเรียนประจำปีการศึกษา 2564 ครูและบุคลากรจำนวน 16 คน นักเรียนจำนวน 245 คน ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การบริหารสถานศึกษาในสถานการณ์วิกฤตไวรัสโคโรนา 2019 ได้ใช้กลไกความร่วมมือของผู้ปกครองและชุมชนในการดูแลนักเรียน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยสูงสุด ภายใต้สถานการณ์วิกฤตที่เกิดขึ้น ควบคู่กับการสร้างความตระหนักให้เกิดความรอบรู้ด้านสุขภาพแก่นักเรียน มีการอำนวยการให้นักเรียนทุกคนเข้าถึงการเรียนการสอนได้ มีการปรับตารางเรียนตามความเหมาะสม โดยกำหนดนโยบาย เป้าวัตถุประสงค์ และวางแผนงานโรงเรียน จัดบุคลากรให้เหมาะสมกับงาน กำกับติดตาม นิเทศงานวิชาการอย่างมีระบบ จัดหาหลักสูตรและเอกสารหลักสูตรให้เพียงพอตามสภาพของสถานศึกษา แนะนำให้ครูผลิตสื่อ จัดหาสื่อ และนำไปใช้ประกอบการเรียนการสอน จัดให้มีมุมหนังสือห้องสมุดที่เหมาะสมตามสภาพของสถานศึกษา ให้มีการวัดและประเมินผลการเรียนการสอนตามระเบียบว่าด้วยการวัดผลและตามสภาวะการณ์ปัจจุบัน ส่งเสริมและนำเทคนิควิธีการใหม่ๆที่เหมาะสม มาใช้ในการดำเนินงานวิชาการของสถานศึกษา อำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ เช่น จัดงบประมาณโครงการด้วยความเหมาะสม ให้คำแนะนำปรึกษาในการดำเนินงานวิชาการทุกด้าน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและรายงานผลเป็นระยะ เมื่อพบปัญหาต้องดำเนินการแก้ไข เพราะหน้าที่ของโรงเรียนคือการให้ความรู้แก่นักเรียนในด้านวิชาการ โดยการทำงานร่วมกับครู กระตุ้นเตือนครู ให้คำแนะนำครู ประสานงาน ให้ครูทุกคนทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพในการสอน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนบรรลุจุดหมายของการศึกษาที่กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้แก้ปัญหาครูไม่ครบชั้น โดยการจ้างครูอัตราจ้างชั่วคราว มาช่วยสอนหนังสือ ช่วยสอนนักเรียน ซึ่งทำให้ชุมชนมีความพึงพอใจ และนักเรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา กำหนดมาตรฐานของโรงเรียน โดยกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ วิเคราะห์ SWOT และแผนกลยุทธ์ จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี รายงานผลการดำเนินงานตามแผน รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาปีปัจจุบัน จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานประจำปี แผนการใช้งบประมาณประจำปี จัดทำคู่มือการบริหารการจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมายงานที่ชัดเจน และมีการสรุปผลการดำเนินงานเมื่อสิ้นปี จัดประชุมครู บุคลากร ผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงรายงานผลการดำเนินงาน โครงการ กิจกรรมบันทึกข้อตกลงหน่วยงานต่างๆ ด้านการศึกษาและอื่นๆ แจ้งปฏิทินการปฏิบัติงาน สร้างความสัมพันธ์ การมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ด้านอาคารสถานที่ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ และบรรยากาศภายในโรงเรียนให้สวยงามและน่าเรียน ปรับปรุงอาคารเรียน โดยปูพื้นกระเบื้องด้านหน้าระเบียงจำนวน 340 ตารางเมตร ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ให้ความสำคัญ ให้เกียรติและเคารพในศักดิ์ศรีของผู้ร่วมงาน ยอมรับและเปิดโอกาสให้ผู้ร่วมงานแสดงความคิดเห็น ร่วมแก้ปัญหา และร่วมตัดสินใจ มีความเชื่อมั่น เห็นคุณค่าของตนเอง และผู้ร่วมงาน ซื่อสัตย์ จริงใจ กระตุ้นและจูงใจให้เกิดความรักและความผูกพันในโรงเรียน สร้างทีมงานที่เข้มแข็งในการพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบ เพื่อให้ผู้ปกครองและชุมชนมั่นใจในคุณภาพของผู้เรียน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม หานวัตกรรมทางการบริหาร เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้ชุมชนเกิดความมั่นใจในคุณภาพการจัดการศึกษา โดยได้กลยุทธ์ในการบริหารจัดการสถานศึกษาดังนี้ กลยุทธ์ที่ 1 สร้างภาคีเครือข่ายการเรียนรู้ ส่งเสริมการมีส่วนร่วม คิดวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัญหา เข้าถึงและเห็นคุณค่าของข้อมูลข่าวสารที่แท้จริง กลยุทธ์ที่ 2 พัฒนาการบริหารงานงบประมาณให้มีประสิทธิภาพ มีแผนในการบริหารและการใช้งบประมาณและตรวจสอบได้ กลยุทธ์ที่ 3 เสริมสร้างสมรรถภาพครูและบุคลากร พัฒนาภาวะผู้นำของผู้บริหาร ส่งเสริมประสิทธิภาพในการทำงานของบุคลากร กลยุทธ์ที่ 4 พัฒนาแหล่งเรียนรู้สู่ความยั่งยืน กระตุ้นการรวมพลังเพื่อเปลี่ยนแปลงและมั่นคง นำ ICT มาใช้ในการบริหารและจัดการการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ สร้างเอกลักษณ์ของสถานศึกษา และพัฒนาอัตลักษณ์ของผู้เรียน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนและชุมชนภาคีเครือข่าย เพื่อให้ชุมชนและภาคีเครือข่าย เข้ามาส่งเสริมสนับสนุน ด้านทุนการศึกษา วัสดุอุปกรณ์ด้านการเรียน โดยได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ภายในชุมชนอย่างสม่ำเสมอ โอกาสนี้ได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และที่ผ่านมาโรงเรียนได้ร่วมมือกับชุมชน ในการป้องกันและตรวจคัดกรองโรคโควิด-19 ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านจีด โรงพยาบาลอำเภอกู่แก้ว อสม.ประจำหมู่บ้าน และได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการป้องกันโรคโควิด-19 จากเทศบาลตำบลกู่แก้ว ในการจัดหาชุดตรวจ ATK เป็นเงินจำนวน 31,000 บาท อีกทั้งยังได้รับความร่วมมือกับโรงเรียนเครือข่ายในอำเภอกู่แก้ว ในการใช้ทรัพยากรร่วมกันในการบริหารจัดการศึกษา ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีแผนพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับความรู้ ความสามารถ ทักษะและคุณลักษณะของตนเอง โดยมีการพัฒนาตนเองตามแผนพัฒนาตนเอง เพื่อให้มีความรู้ ทักษะ และมีคุณลักษณะบุคคลที่เหมาะสมกับตำแหน่ง เช่นการเข้าอบรมพัฒนาตนเองผ่านระบบออนไลน์ เพื่อนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน ตลอดจนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการส่งเสริมครู และพัฒนาเพื่อนร่วมงานทั้งด้านความรู้ ทักษะคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ เข้าร่วมกลุ่มพัฒนาวิชาชีพครู มีการร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กิจกรรมทางวิชาการ ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สร้างและพัฒนานวัตกรรมจากการเข้าร่วมกลุ่มชุมชนการเรียนรู้ ตลอดจนนำนวัตกรรมจากการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ มาจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน ด้านที่ 6 งานอื่นๆ ตามนโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ สพฐ ตลอดจนสพป.อุดรธานีเขต 3 ได้นำนโยบาย เด็กได้เรียนรู้ ครูมีนวัตกรรม ผู้นำมีธรรมาภิบาล สถานศึกษาปลอดภัย ลงสู่การปฏิบัติ โดยโรงเรียนได้ร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา นักเรียน ผู้ปกครองนักเรียน และชุมชน ดำเนินงานตามข้อตกลงดังนี้ 1. ส่งเสริมให้นักเรียนเล่นดุริยางค์ได้ทุกคนตามความสนใจนอกเวลาเรียนหรือเวลาว่าง 2. ส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยประถมศึกษาสามารถอ่านออกเขียนภาษาไทยได้ ใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารเบื้องต้นได้ 3. ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นสมรรถนะ ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีความสุขในการเรียน 4. ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูนำนวัตกรรม การใช้สื่อ ICT มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 5. ผู้บริหารสถานศึกษามีธรรมาภิบาล โดยยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการสถานศึกษา 6. สถานศึกษาปลอดภัยจากการแพร่ระบาดโรคโควิด-19 และสารเสพติดชนิดต่างๆ ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบร่วมพัฒนา โดยใช้กระบวนการ Active Learning และ PLC เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอนของโรงเรียนอนุบาลกู่แก้ว ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 กำหนดให้มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน เพื่อการบริหารจัดการและดำเนินการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา ตลอดจนผลการดำเนินงาน รวมทั้งปัญหาและอุปสรรคของโรงเรียน โดยผู้บริหาร ครูวิชาการโรงเรียน และศึกษานิเทศเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 เป็นผู้นิเทศ โดยมีการดำเนินการให้บรรลุผลตามขั้นตอนคือ ประชุมวางแผนเตรียมตัว ตรวจหาข้อมูลให้ชัด ปฏิบัติการนิเทศแบบกัลยาณมิตร ติดตามตรวจสอบและประเมินผล ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี และพัฒนาปรับปรุง เพื่อให้เกิดผลการพัฒนาที่คาดหวัง คือ นักเรียนมีพัฒนาการทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ และจิตใจ สังคม และสติปัญญา อ่านออกเขียนได้ เก่งคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และมีพื้นฐานภาษาอังกฤษ ซึ่งนักเรียนแต่ละช่วงชั้นต้องมีผลคะแนนการสอบ RT NT และ O-NET สูงกว่าระดับประเทศ ตอนที่ 2 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตน เพื่อแสวงหาประโยชน์ สร้างความตระหนัก กำกับนิเทศติดตาม ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นแบบอย่างที่ดี เน้นการมีส่วนร่วม ถูกต้อง ทันเวลา โปร่งใสตรวจสอบได้ 2. ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย สำเร็จเรียบร้อยทุกงาน และไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย 3. ข้าพเจ้าได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะ อุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ โดยยังไม่เคยลาหรือมาสาย 4. ข้าพเจ้าทำงานโดยการให้บริการต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการ ทุกคนทุกฝ่ายโดยไม่เลือกปฏิบัติ 5. ข้าพเจ้าถือว่าครูมืออาชีพต้องเป็นครูทุกเวลาตลอดชีวิต เพราะผู้ปกครองชุมชนหรือหน่วยงานอื่น เข้าใจว่าครูคือผู้รอบรู้ ดังนั้นการศึกษาค้นคว้าพัฒนาตนอยู่เสมอ จะทำให้เป็นผู้มีความรู้กว้างขวาง สามารถแนะนำคนอื่นได้ การรักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ จะทำให้เป็นที่ยอมรับทางด้านการเป็นผู้นำทางวิชาการ 6. ข้าพเจ้าได้รักษาภาพลักษณ์ ความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม โดยเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ พยายามพัฒนาตนเองให้เหมาะสมกับคุณวุฒิ วัยวุฒิ และภารกิจหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ปฏิบัติตามกฎระเบียบ ข้อบังคับ หรือข้อตกลงขององค์กร ชุมชน และสังคม